สวัสดีครับมื้อนี้พบกับช่องน้องตั๊กกี้ครับ มาเบิ่งรถเครนยกท่อลงครับมื้อนี้
เอาเต็มที่ไปก่อน นี่เด้บ้าง เอาดิตั้ง
ครับ ลงท่อครับหน้างาน ทางลูกรังครับ
ให้มันหัวนะ
ลงท่อสี่สิบครับ สองจุดจุดละหกหน่วยครับรถเครนเขามาลงให้เลยครับ
เดี๋ยวจะทางมามันตกที่ทับคนน้ำไหลออก กล้องกล้องกล้องเดี๋ยวผมมา ตั้งไปไหน แม่วัดรักกับพ่อแล้ว อ่าเลี้ยงรักไปอีกถอยไปอีกเออ
เอารถไมคโครลงมันขี่ข้านยกหลายเทื่อครับพอดีรถพอมาส่งเลยเพิ่นยกลงให้เลยครับ
เกิดน้อยนึงก็
ยกง่ายกว่ากันครับรถเครน
ว่าว่าว่ากัน
หน่วยแรกผ่านไปครับหน่วยสองมาเลยครับ หน่วยที่สอง แบบง่ายๆเลยครับ
ว่างว่างว่าง พอดี เลย
เขาเป๊ะเขาเป๊ะเลยครับ โอ้ย ฮ้อนแดดครับฮ้อนแดดแดดอากาศฮ้อนครับคือฝนสิตกกับว่าตกครับเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
ต้องจัดให้ดีครับ
เดี๋ยวนะ
ถ้ามันเบี้ยวครับ
ว่า
เร่งแนวให้ตรง
ว่าแม่มันอย่างนี้
มาส่งท่อก็มาสองคนครับผู้หนึ่งเป็นผู้ขับเครนผู้หนึ่งเป็นผู้ จับปอปลาใช่ไหมครับ
ไปมันก็เอาออกออก เอาละ ใครเอาเนี่ย เอาวันนี้ก็น่ากระจก
รถมาส่งเป็นรถ เค เอ็ม ครับ เค เอ็ม รถเครน เค เอ็ม เครน ธนาดูครับธนาโนครับ เครนสองตันครับนี่ โอ้ถือคางครับเรียงท่อมาพอดีครับ ใส่ขางไหมครับ เครนยกสบายสบายครับเครื่องว่าเขาได้เร่งแห้งเลยครับ รอบเบาๆครับ เบิ่งตอนต่อเลยครับตอนต่อสบายครับมันสูบกลับเลยครับ
ว่างว่างว่างกล้อง
โอ้เกียบจับมับครับ
ว่ามันไหนแม่นคือว่า
สบายสบายครับสบาย
ตั้งเล็ก แม่แม่มันหลายพอด เอาขึ้นมาอีก
เดี๋ยวไปเร่งเบื้องหางมันว่าครับมันตรงว่าหน่วยที่สี่ว่านะครับหน่วยที่สี่
เจ้าเจ้าเนี่ยสบาย นี่ขาดได้ว่าก็ ว่าหกเนี่ย
เรียบร้อยครับวัดที่สี่เรียบร้อย เดี๋ยวห้องนิดนึงครับ ลงลง เรียบร้อยไหมครับ
ลูกลูก
อีกสองหน่วยครับ
ปากแน่น่ะ นั่งหลัง นี่ลูกปาก ตัดทางสักกัน เอาลงตัดทาง
เบิ่งแต่รถท่อครับช่วงนี้เดี๋ยวเบิ่งรถท่อไปก่อนครับ ถ้ามีอย่างเด็ดๆครับเดี๋ยวจะเด็ดๆสุดท้ายเบิ่งอีกครับช่วงนี้นี่ รถท่อรถแมคโครไปก่อนครับช่วงนี้ ทอนสุดท้ายมาแล้วครับทอนสุดท้าย
รถนี่บิดไปทางนี้แม่นพอด้วยนี่ บิดไปทางตะวันตกจะน้อยนะขอมัน
นี่ครับม้วนเรียงมากครับ
ว่าว่า
เรียบร้อยครับเราพบพบกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับ สวัสดีครับ